สวัสดีค่ะ ร้าน Make Race Shop ค่ะ รีวิวสินค้านะคะ เป็นชุดรีโมทปุ่มสตาร์ทค่ะ ติดตั้งกับรถ Honda Jazz นะคะ อัปเกรดเสร็จเรียบร้อยค่ะ รีโมทมีให้ 2 ตัวนะคะเป็นตัวรีโมทตรงรุ่นค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เป็นระบบออโต้ค่ะ เดินเข้าใกล้รถทำการคลายล็อกให้อัตโนมัติ เดินออกห่างรถล็อกให้อัตโนมัตินะคะ ดูการใช้งานกันค่ะ อันนี้เดินออกห่างจากตัวรถนะคะ เดินเข้าใกล้ตัวรถ สังเกตจากตัวเสียงไซเรนนะคะ แล้วก็ตัว หูกระจกค่ะ มีตัวไฟกระพริบบอกนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถือรีโมทช่วยเดินออกห่างจากตัวรถค่ะทำการล็อกให้อัตโนมัตินะคะ สังเกตจากตัวเสียงไซเรนนะคะ แล้วก็ไฟเดียวกระพริบค่ะทำการล็อกให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องนำรีโมทออกมากดนะคะ อีกฟังก์ชันนะคะ จะเป็นการวอร์มแอร์ค่ะ เป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านตัวรีโมทนะคะ รีโมทตัวนี้ได้เลยค่ะ กดเป็นฟังก์ชันคลายล็อกนะคะ แล้วก็กดเป็นฟังก์ชันนี้ค้างไว้ได้เลยค่ะ ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะ จากตัวรีโมทค่ะเหมาะสำหรับประเทศไทยนะคะ อากาศร้อนๆ สามารถวอร์มแอร์ได้เลยค่ะ ตัวรีโมทสวยงามนะคะ การใช้งานในตัวรถนะคะ เดิมตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวรูกุญแจเสียบไขสตาร์ทนะคะ อัปเกรดใหม่เป็นปุ่มกดสตาร์ทค่ะ ติดตั้งข้อรูปสวยงามนะคะ การใช้งานค่ะกด 1 ครั้งค่ะ จะเป็นตัวไฟ on นะคะ อีก 1 ครั้งจะเป็นตัวไฟ ACC ค่ะ แอร์จะทำงานนะคะ อีก 1 ครั้งจะเป็นการปิดระบบทั้งหมดค่ะ ใช้งานเหมือนระบบเดิมนะคะ นี่ค่ะ การสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ ทำการสั่งสตาร์ทให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวปุ่มสตาร์ทชุดนี้ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ดับเครื่องยนต์ค่ะเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยค่ะ ทำการดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะรถสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ค่ะ สามารถกดล็อกรถได้นะคะ กรณีที่ แวะปั๊มนะคะทำธุระต่างๆ ค่ะ มีผู้โดยสารในรถก็สามารถกดล็อกรถได้ค่ะนี่นะคะ กดล็อกรถเรียบร้อยค่ะ รถจะไม่ดับไปเหมือนระบบเดิมนะคะ สะดวกสบายใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ กลับเข้ารถก็สามารถกดคลายล็อกขับรถไปต่อได้นะคะ ตัวนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ